ครับรถคือเก่าเน้องโอ้บ,บมพจน<อ><า>์เนาะคลิปเนาะคลิปในหอใ้เพลกับบมพจนกันนังสิเดินทางไปเอารถเนาะทายไป,ยป้อนว่าพวกเขากับขั้นสีไปถามคนอื่นกับจ้าสีไปถามผู้ใดเนาะก็เลยว่าเอาลองเบิ้งลองพิดลองถือแหละสีไปซากรถแล้วก็ผมว่านี่เขารถไปเห็ดพ่มไปปูพ่มใหม่ผู้ดีพ่มที่มาก,กับรถมันเป็นพ่มแบบแมันเป็นเออเป็นค้นมันเจ้าอีกปนโผล่ก็เลยไปเห็ดให้มันเป็นอ่ายางเป็นอย่างก็เคยเนาะ เป็นอยงว่าเออเดี๋ยวหอดอธิบายบังวุจักสิเอ,อ๋ยซื้อมันกัน่ามันเป็นสนิทแบบแทงนะแต่กลับไปติดฟิล์มมเพราะว่าทางหาดเป็นติดใหก้ก็ก็โอเคอยู่หรอกแต่ว่าเข้าไปเลือกเลือกที่ว่ามันมืดโพดกีขงขึ้นแนบตั้งคางโบเห็นยังเลยมืดตึ๊ดๆเลยก็เลยว่าเออเอา,เอาหาดน,นี้ไปละก็เป็นร่มโอเคแนก่ก็เห็นติดนั่นติดนี่ก็ไปที่ว่าหานนี้ติดฟิล์มแล้วก็ปูพวมปูยังนในโอคัคในมาตรฐานแลวก็ท่านสมัยเนาะ เป็นบริจ้างรีวิวยังนี่เนาแต่ว่าอยากถ่ายใบเบิง้งแล้วก็ถ่ายไว้แนะนําบางที่ขนที่ออกรถใหม่หรือว่านันนี่อยากไปลองใส่บริการหาเตินก็ได้เนาะอันนี้เฮาเป็นก็บ่ได้สปอนเซอร์หยังดอกเฮาก็ไดใจเงินเพิ่นอะไรแต่ว่าเพิ่นกระลุให้ร mm ู hmm. ้สึกว่ามันแฟร์ๆดีก็ได้โอเคสิ่ถ่ายคลิปใบเบิ้งเลยซะแล้วก็เฮากส็สิให้เบิ่งพอเนาะยัองอยูท่ทางบ้านเนาะก็อยากเห็บละแหละก็ได้ถ่ายไปเบิง่งพอดีพอแล้วก็สิ แต่ในร้านเกิดพอ,อยังไม่เห็นหน้าร้านนี่นี่บทเสน่ห์ลงไปเนาะถถาร้านใหญ่หมดแหละจังเสร็จลงไปให้เพน,น,นันั่งอ่ะ,อะขาชีพเนี่ยขาชีพเขากะจังมาอยู่เด้อทุกคนจะเฝ้าดราม่าเนาะเห็นหลายวันสันสีแต่ว่าในความที่ว่ามันบทฮ like, ั่นดีๆเขาก็เลยว่าเอาหูเมาสิเนี่ยคอมเมนต์ความทุกคนที่ค right, นะอมเมนต์อะไรเนาะเขาก็บ่ได้บ่ได้ว่าเอาบ่ถือบ่ผิดดอก ก็เข้าใจแต่ว่ามันมันสั่งมาบดันทันเนาะอยู่อยู่บ้านเฮาก็มีอยู่แต่ว่าเฮาไปแล้วมันบ่ถูกใจเฮาก็เลยว่าเออสั่งมาได้พุ่นให้พี่แจ็คสั่งมาได้ได้ให้กะอยากได้ตัวที่มันสเปคที่มัดแน่แล้วก็เออใส่ยาวๆเออใส่งี้ยาวๆจนหอดลูกสีปีหาปีภาษาเราไปเอาแบบพอกระเทือนมันกับมันบูถึกใจได้ก็ได้ซื้อใหม่อีกนะจะได้ก็ซื้อใหม่ตลอดก็เลยย่าเถาะก็เลยซื้อมันตัวตัวมันสูดใส่มัน่อยสีหาปีอย่างน้อยก็ เลยอยากซื้อตัวดีแน่ให้รู้ภาษาก็ขเข้าใจทุกคนแหละเนาะเป็นวัวใหญ่กับแมนยูกฎหมายอนทั้งทางประเทศอันนี้เขาก็อาจจะเขียงขัดอันนี้เนาะแต่อยู่บ้านเขากับยังปวดไอเขียงขัดขนาดนั้นเขากับมันเป็นเกียรตนี่เกินกว่าเหตุ s u i c i ส e เหตุแบบมันบวดท้องห่ดทั้นั้นเขากัแบแกไขไปก่อน,นเขากับอู้เมาลุกเนาะเออขอทุกคนทุกคนเนาะที่ว่าเป็นวัวใหญ่ขอบใจทุกคนอะไรเนาะที่ว่าแนะนำ้ำคอมเมนต์กันก็ขเข้าใจอะไรเนาะอยู่ทั้งอเมริกาทาั้งทางประเทศเพิ่นกัสซีเมนกฎหมายเพิ่นกัสี เข็วมวดดน้อยนึงเขาก็เข้าใจเอา้าเบาไลยหญ่หางไปเดี๋ยวไปเบึง่งรถคันใหม่กันตอนนี้เขาห,อ,หอนผ่าดแล้วนะทุกคนผ่านไงปวดไงเลยแต่ว่ามา,มา,มาไปช่วยเวลาตีฟสียงมันจะมีเมียเนี่ยนี่นนห้ีเป็นจำจำลองเป็นคลาย,ายรับแดดนะเม่รวเขามานด ทีทพวกนันติดโคตรหอนเลยจะต้องหมุนไปก่อนเออหมุนไปเกิดอะไรเงี้ยหอนอยู่โอ้เ,ออเริ่มเย็นแล้วตัวนี้ตัวนี้เริ่มเย็นแล้วเออตัวนี้เย็นอาจจะตัวนี้ที่บอกว่าเนี่ยที่เขาติดโคตรเย็นเลยดับอันนี้หอนอันนี้เลยลองเปลี่ยนพี่แจ็คให้ยืนดูเออ อนเป็นแสงตะวินจำ้องเราหายตัดทิ้นใจถือเวลาตัดทาฟี่มาแล้วก็ตุ๊กแจ้งให้ในรถนั่นนี้ลายอย่างก็ตทง้งขึ้น้องบอกน้องว่าหายเราบอกเราได้รเป่นี่ท่าี่ละเออแต่ว่าน้องเล่นสอยแปะน้องคนี้เลยที่ต่อเกม อันนี้สำหรับผู้ใดที่แบบว่าออกรถไม่แล้วก็อยากมาติดฟิล์มหรือว่ามาเห็ดปูเพิ่มอยู่นี่แหละ่นจะแถมล้างรถให้ปีหนึ่งฟรีเนาะนี่เป็นสิทธิ์เกียรตด้วยถ้าเราไปซื้อหลังรถหนึ่งปีหนึ่งก็รลายตื่นได,ด้เลยรถเท่าเด้อเพราะนี่เป็นบัตรซ่อมรถเพิ่นครบเลยเนาะสำหรับแบบตกแตง่งภายในแล้วก็พวกสียังกะเห็นเพิ่นรีวิวในติ๊กต็อกอยู่สีเป็นกะฮาวเฮดตั้งท่านหรือว่าแกแกไหนหนึ่งที่ว่าเขาไปถลอกไปกอกันในซื้ออ่ะ แค่นี้ที่นว่วยางมไกลนี่ปุ๊บมันก็จะโพดไหหรือว่าถ้าบโพดท้อสามารถกดหลอกไม่นีีหมดกเลยมาเให้ไ้ลมาเนโซมัยของหลูกใส่โอ้เทเลเดูลูกบอล วแค่นี้เด,ดี๋ยวเออยี่หังเบนซี่เจมส์เจจะมาติดให้นึงแบบแบบเลยเด็ก่อนมารถจะเป็นแบบนี้เนาะ,ะพุ่มแบบนี้มันสิจับกี่ฟุลดเนาะเราก็ได้ใส่ตัวนี้เอาอาดูที่ตัวนี้จะเป็นจับจับสำหรับรถของเราเลยแล,ะละ้วล่างนังข้างในเนาะอันนี้ก็งับค่อยๆมันก็จะมีมันจะดูดเนาะ

ตะเวนตอนที่มันห้องเนี่ยสังเกตตัวนี้มันจะเป็นจำฮอดแต่ว่าเห็ดให้ข้างในเอายังบุ่นอนเนาะมันก็จะบ่ค่อยแสบตาบันไดหอนหอนร้อยเปอร์เซ็นต์จับประมาณเขามาประมาณสี่หรือห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นหนึ่งแต่ยืนดีหันที่แดกทีโบเมนทีซูบันทีฟิล์มตัวนี้นะบอกเลยว่าโอ้โหหอนอีนนีคือหอนจัเนื้ออะไรหมดแหละแต่ว่าโอเคครับเนาะคือว่า ข่าสมัยในการติดฟิล์มแบบนี้กะแห้งเข้าได้หูเข้าเลหูหหหแล้วก็เดนได้เห็นภาพเลยว่าเขาควรจะติดประมาณใดแลยก็คุณาภาพขรองฟิมประมาณสัมได้นเนาะที่ว่าหาันนี้โอเคอสำหรับเข้าเลยคือว่ามันตอบโจทย์ดีนะมื่อนี้อากาศช่วงน,น,นี้ก็ห่อนแนยเวลาเข้าวัคซีอมิ้นสีผ้าลูกไปไปหาหมอโบอไปซักขับวัคซีนโบหรือว่าไปนั่นไปนี่ก็เขาเขามมนลดกับเย็นเขาเดียวเพราะว่าอันนี้มันแก ราคาก็มีลหลายรูปแบบเนาะเพิ่นก็ช่วงนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นอยู่เพิ่นก็ลดให้กะสามารถรภายในสิ่สี่รถใหม่ทุกยี่ห้อแหละเข้ามาได้เลยเนาะราคาเพิ่นก็ล่กันสบายๆแหละท่านบอกบอกว่าตามมาติดต่องก็ตามจากมาจากคลิปโซฟาน้าดีทายรีวิวนั่นนี่เพิ่นก็สิแฮ่งลดลงไปให้อีกเนาะทุกคนล่กันง่ายสบายๆแล้วกันโอเคเลย อาอูแบบรถเท่ากับรออะไรวะเนี่จะได้เดินทางกันนะเพื่นเนาะยวไปดูตอนไหนเนาะสากแบตใช่ไหต่ะไปเาไปสกแตแอดงาน่ม่เลยทุกคนเป็นกบลนชาวเพื่อนยังดอกแกมา้วตอเพื่อนจ้าปนจ้าไหนไหนเลยปนจ้ายิบใส่ห้กับรวเท่าเลยนะพ่มในโมเมนต์พุมที่ั่เด็ดูกนะจะยิบยิบเทียมันเข่ากับ สเปคแล้วก็พุลรถเท่าเลยนะเห็นบ่ะจะมีจะจะยิบจะยิบเต็มเต็มกับรถเท่าเลยแต่ <ừ. S 1> เพิ่นจะหนัหนเบาะหันนีออกมาแล้วก็จะยิบแล้วก็แทะอะไรยิบใส่ที่เราโอเคเลยเนาะตอบโจทย์เลยแบบนี้อ้าวไปวันนี้เอาสิไปลองสาบลองยังกันเนาะแต่หาเหี่ยวอยู่ที่แล้วทุกนคนแนะน้ำเลยฮันนี่ให้อยากให้มาลอง เพิ่นจะอยู่ตรงนี้เนาะคิวเซ็นออะไรนะคิวรถข้างข้างไปคิวรถไซนเนอ,นะอ์เนาะก่อนหอดไฟแดงแมนเล่าซิวโตก่อนหันเออ,อไ,ไป,ป,ไ,นะป,งปงไป,ไปเท่าใช่พี่ชายครับขานานในะจเนาะอาชีพแอปแคววิเทอร์อะก็อาชพ่องสากัน้ไาไทยเป็น,ปนอีกเรื่องหนึงครับ ไปตอนที vale. there, like ่ออกไปนอกวันตีอะไรหนาวหนาวหนาวมามาขังแรกง่ายขังแรกขังแรกเอแลฮะ Oh, เสียหลนหลอดเรียโซลเสียเสียสซเสียสซลเล่หลอดอ่ะไปหนึ่อเนี่ยค่บล็อกปสตาร์ท้วจสบองแล้วนะแกนปุ่อะไรบ็ลองเดียวแอปอย่างไรบุตรบุมบนอันนี้พุตอ้าวลุกไหมลุกแอปไหมโบราณกัน

กำลังเติมเงินเนาะเ๋ยวอ,อ,อันนี้โร,รยบัไดโดนหลอกแอปโนันนงี้ยีซื้อมันเอ้ยเติม,มเซมานี่มังด้วยเติมอะไมคาบันเขาไปนั่งคาเฟ่คาบะเออเดี๋ยวซาก,การี <c oughs> ดียาปลากรีด มีจักแอไานี่ตัวประเทศนี่นะตัวนีนมีจักแถามว่ามีจักบริษัทไปบก็บริษัทกันาเอาสิหาตัวประเทศตอนนี้มีมีจแมจวรียนกับสี่ำนวสวรรีก็มีปะโอเคพอนีเราจะไปเวียดสวรรค์กันเนาะหายเพลินกัน มาแนะนำเขาเขาบะหูคันบะหูแล้วบะหูได้เนี่ยสแกนกับบวติ๊ดไล้ไปแต่ปากสั้นเท่านันเองเขาลงไปข้อมูลมันมีูุอข้อมูลวหมีน่ข้อมูลสวัสดิ์มทุกเรือด้เอาที่ลงประมาณ3สวัสดิเอามีอยู่นับปงอทีนี่จะได้เติมเงินวะนับมีเนาะดงมีฝ่ปโรหรือปั่มมาปัสสเนี่ทนะง อันนี้ไป่งใจรงเนื้อก็ผสมเป็นห่วงเหนือเป็นเขามีน้อตรวกระบวก็จะใส่เนื้อโดยฝากที่สีใส่เ่้ก็ไล่ไปนะที่แหละไล่ลิ้มมูลไปเอลิ้มมูลแกเข้าวใส่เ่้าบรุกสาหอบไทยเลยได้หายเลยเติมเงิน เมติวาดเทรอสงรอกิโลไป2 0 0เปเนตเิมกัเติมไทาสอาเีเติม2คันต่มไจังได้เอาไปหนุนมันกับมีอีกไปใส่เือใส่อนาตน่มั้ยนเพรันเพนเพิ่ะอคดว่มัลดตัวเองเรไปบม สองเซเนาะเด็กมกันมีแล้วเนาะอามีแล้วตอนนี้เปเปลนาสเตเลยจะแหลกเลาเป็นเปล่นาเรเนาะนี่น่าปึ๊บน่าโอ้ได้แล้วเรัองมัเทิกวดนี้เริ่มต่อไปเร็วแม้ว่ละันนะนนึงเรื่อเรื่อกลังกาลังอนะเออันนีเริ่มงเรื่ังางแล้วรามบอลเขียวลเกิ่มต่นการซาบ่เริ่มต้นเลยยืนยั คัหนึ่งก็ล้นในสวีเกเปิดระเบิดประมาณจักนาทีเดี๋ยนี้รถเจ้าจ4เซตัวกสามิ้เลกมา้ลมันก็จะแจ้งอยู่ในแอปบอกว่าเต็มแล้วโอเคแจ้งเลยาทีเปเเลยอืมมันเลจะไหนเดี๋ยวมันกำลังปอยู่มันจะขึ้นในเจ้าไที่ไหนไปงทาคเดี๋ยวถ้ามันผมด้ครับ โอเคมันจะขึ้นเหลนวที่แอปขึ้นปะนี่นะเราเสร็นแล้วเขึ้นแล้วเกิดอะไรแต่พลังงานไม่หยันขนาดอไโอเคนะเดี้ยวมันเต็มมากเลยนี้เออเนี่ยแบตซีร้ยเต็ม์เซเลยเต็มตังต้นเองโอเคโอเคขอบใจด้ะขบครั้งแรกครั้งเอาใจไว้ไก่มาเลยมันมันมาเป็นยางมานก็จะขึนแบบนั้น ไปห <pad> ้าท be ี <more> ่นี่เป็นกะจมีวันนั่งทานะไอ้นี่เฮ้ยเห็นแล้วมั้ยมาเตะใจตืมนตอย่างนี้เก็บเบียเถเบไรเบแปดลนเบ็ดแเ่ายสบสองันเก่ายีบสองเต็มตอนนี้้าวาเราได้เห็นบดเบ็ดดดอด

นักเลยก <Good>. uh, ่ะติดโคเออได้แล้วโอเคอ่าแล้วเราจะเดินทางต่อจะเดินทางต่อน่ะคลิปนี้อย่าสิเพราะว,ว่านี่คือ,ท,ท,อ,อทั้งพักรวมมาเรื่องกระเอาตอนติดตัวนี้ยังแล้วแล้วก็เอามาสาม เต่๋นงงๆิ่งกันนิดนึงเนาะทุกคนเดี๋ยวนาเดี๋ยวคลิปต่อไปเาสิเดินทางลองลองความการใส่งานของรถไฟฟ้าว่าเขาสิไปสวรรค์นี่มันสิเบิไปพยายาอยู่ไซแน่แ้่ก็สิเบิ้มั่นเด๋จากน้ำมันกัฟฟ่านี่มันสิใส่ต่างกันเดี๋ยวี้เราไปสอเกน้อเบิดกันอะไราใเกนตอนนี้เบิไปแล้วซ็่ยบองันสามแล้วซ็่อบองวั ชั้นวา่าระหว่างภาคเขามีตู้สาเข้ากระดิสตอรเ่แวซื่อจักปัดไฟเนาะว่าไหนได้กบไปเอารถ้ะมันเมื่อกี้ขึ้นเรา่ายนั้นันเคลมขีนาทุกคนสบายใจไร้เดียบ๊ายบาย